วันนี้อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ในการแจ้งเตือนของมือถือรอมจีนใน vivo รุ่นใหม่ๆสรรเสริญนักข่าวมือถือ สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับสรรเสริญนะครับก็อยากจะมาเรียกว่าผมรอบนี้เนี่ยเจอวิธีการแก้ไขปัญหาในตัวของ vivo รุ่นใหม่ๆแล้วนะครับตอนก่อนอื่นนะครับผมจะให้ดูก่อนว่าเจ้าตัวเฟิร์มแวร์ล่าสุดของผมเลยเนี่ยนะครับก็คือในตัวของตัวนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับก็คือเจ้าตัว X vivo X 100 Ultra นะครับหรือว่าที่ทุกคนชอบเรียกกันว่า X 100 U นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าตอนนี้เจ้าตัว System Update ของผมนะครับก็จะอยู่ที่ นี่ Origin OS 5 นะครับผมบอกก่อนนะครับว่าตอนแรกเนี่ยผม เลิกใช้เจ้าตัวมือถือ ROM จีนไปได้สักพักหนึ่งนะครับเพราะว่าด้วยปัญหาหลายๆอย่างเพราะผมเองเนี่ยพอทำงานกับ Google ทำงานกับ YouTube เนี่ยเวลาที่จะอัปโหลด หรือว่าใช้งาน แอปต่างๆนี่มันค่อนข้างที่จะลำบากนะครับแต่ว่ามันทนไม่ไหวจริงๆตั้งแต่เจ้าตัว X 200U เปิดตัวมาเนี่ยนะครับก็ทำให้ผมเนี่ยเฮ้ยเจ้าตัวราคาของเจ้าตัว vivo X 100U เนี่ยมันก็ ค่อนข้างที่จะน่าลองมากๆแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยที่ยังไม่เคยลองเลยนะครับก็คือเจ้าตัวเซ็นเซอร์1นิ้วนั่นเองวันนี้ได้ลองแล้วนะครับแล้วก็ปัญหาแรกที่เจอเนี่ยก็คือในตัวของ การแจ้งเตือนนะครับ ไอ ในตัวของ LINE เนี่ยไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าส่วนตัวของผมเนี่ยไม่มีการโคลนแอปแต่อย่างใดนะครับ บอกก่อนว่าไอ้ตัวเนี้ยผมคิดว่านะไอ้ตัวใน ROM Origin OS 5 ของ vivo เนี่ย คิดว่าอาจจะเป็นบั๊กนะครับที่ทำให้เกิดการแจ้งเตือนที่แบบเรียกว่ามันไม่แจ้งเตือนเลยดีกว่านะครับคนที่มี2ไลน์นะครับอาจจะใช้ไลน์หนึ่งในการทำงานไลน์หนึ่งในการเป็นชีวิตส่วนตัวอันนั้นเนี่ยอาจจะ ใช้งานลำบากนิดนึงนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยที่มาเจอนะก็คือในตัวของ Messenger เพราะว่า LINE เนี่ยผมใช้แค่ไลน์เดียวเท่านั้นเองนะครับพอใช้ตัวนั้นเนี่ยก็เปิด การแจ้งเตือนทุกอย่างมันมีอยู่3จุดใหญ่ๆนะครับที่เดี๋ยวผมจะอยู่ในคลิปนี้แหละนะครับถ้าเกิดว่าทำตามเนี้ยผมเชื่อแน่นอนว่า100 ล้านเปอร์เซ็นต์ยังไงก็แจ้งเตือนแจ้งจนรำคาญเลยนะครับแต่ว่าไอ้ตัวที่เกิดปัญหาเนี่ยก็คือเป็นในตัวของ Messenger เพราะว่า Messenger เนี่ยพอผมโคลนแอปขึ้นมาเนี่ยปัญหามันมาเลยนะครับแต่ว่าปัญหาเนี้ยมันหมดไปถ้าเกิดว่าเราปิดเจ้าตัวโคลนแอปทิ้งไปนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมเองนะคือลบแอปเลยนะครับแล้วก็ลงแอปใหม่ แล้วก็ตั้งค่าเดี๋ยวที่กำลังจะสอนเนี่ย หายเลยนะครับแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวไปดูว่าไอ้วิธีการตั้งค่าเนี่ยมันยากแค่ไหนมีแค่ 3-4 จุดเท่านั้นเองสรรเสริญนักข่าวมือถือ โอเคครับส่วนวิธีการนี้ก็ง่ายแสนง่ายเลยนะครับจุดแรกนะครับไปที่เจ้าตัวไอแอปพลิเคชันที่เราต้องการที่จะแจ้งเตือนก่อนนะครับของผมเนี่ยก็จะเป็น LINE นะครับก็เข้าไปที่ตัวแอป Info นะครับเข้าไปเลยนะครับพอเข้าไปที่แอป Info เสร็จปุ๊บเนี่ยจุดแรก ที่เราจะต้องดูนะครับก็คือในตัวของเรื่อง Battery Life นะครับพอเราคลิกเข้าไปในตัวแบตเตอรี่เนี่ยเราก็เลื่อนลงไปที่ตัวล่างสุดนะครับ มันจะเป็นขึ้นตัวนี้ขึ้นมาว่า Background Power Consumption Management นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราก็ไปแล้วก็ไปตั้งที่ตัวล่างสุดเลยนะครับ ก็คือ Hide Background ก็คือเหมือนกับว่าใช้แบตในการปลุกเจ้าตัวแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับเราออกมานะครับ แล้วก็แก้ไขนี่ง่าย ๆเลยนะครับ เพียงแค่เข้าไปในตัวแอป Info ตัวเดียวก็หมดก็อยู่เลยนะครับ ก็คืออย่างที่2เนี่ยก็คือไปที่เจ้าตัว permission ไม่ใช่ permission ต้องไปที่ตัวให้ดูอีกทีนะครับเนี่ย view all permission นะครับ เข้าไปที่ permission เสร็จปุ๊บนะครับ ตอนแรกเนี่ยเจ้าตัว auto start เนี่ยมันจะยังไม่มีนะครับ มันจะยังถูกปิดอยู่ เราก็ไปเปิดมันนะครับ ตัว auto start ให้มันทำงานตลอดเวลาเลยนะครับ ต่อมานี่ 2 จุดแล้วนะ จุดสุดท้ายนะครับที่แนะนำนะครับต้องทำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็คือในตัวของ pause app activity if unused นะครับ ถ้าเกิดว่าค่า preset ตอนแรกของมันเนี่ยมันก็จะมีตัวนี้เปิดมาอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราปิดมันนะครับ พอเราปิดปุ๊บเนี่ยเห็นตัวนี้ไหมมันจะเขียนว่า stop notification ก็คือถ้าเกิดว่าเราไปกดให้มันเป็นแบบที่ผมเซตแบบนี้เนี่ยนะครับ คือมันก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการหยุดการแจ้งเตือนนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่แนะนำต้องทำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็คือเจ้าตัว option ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อมา อันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือจะต้องล็อกแอปนะครับ ล็อกแอปเนี่ยทำยังไงนะครับ ก็คือเราเนี่ยจับเจ้าตัวแอปตัวนี้เนี่ยดึงลงมาทีหนึ่งนะครับ พอดึงลงมาทีหนึ่งปุ๊บเนี่ยไอตัวรูปล็อกตัวนี้มันก็จะเกิดขึ้น พอเกิดขึ้นเนี่ยครับก็คือเสร็จละทีนี้เนี่ยเวลาที่เราจะแบบล้างแอปเนี่ยตอนนี้ก็ไม่จำเป็นที่ไอตัวแอปตัวนี้มันจะไม่ถูกล้างไปด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยแค่ทำแค่ตาม 4 ข้อนี้ติ๊กตามเนี้ยผมเชื่อเลยนะครับว่าตอนแรกเนี่ยผมก็แอบตื่นเต้นนะ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยใช้หลังๆมาเนี่ยใช้ตัวค่ายเกาหลีมาตลอดนะครับ พอใช้ค่ายมือถือเกาหลีตลอดปุ๊บเนี่ยมันไม่มีแทบจะไม่มีปัญหาในเรื่องของการแจ้งเตือนเลยนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะนานๆทีนะครับ หรือว่าคนที่ใช้มือถือจีนแล้วเป็น ROM Global เนี่ยตอนแรกก็คงไม่มีปัญหาเหมือนกัน แต่พอใช้ไปสักพักหนึ่งมันอาจจะแบบมีปัญหาจุกจงจุกจิกนิดหน่อยแต่เชื่อผมว่าถ้าเกิดว่าตั้งตามนี้เนี่ยยังไงก็ไม่มีปัญหาแน่นอน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าเจ้าตัว ROM จีนของเจ้าตัว Origin OS 5 ของตัว Vivo X100 Ultra ที่ผมใช้เนี่ยนะครับที่มันดีอีกอย่างหนึ่งเนี่ยครับก็คือไอ้พวกแอปพลิเคชันที่เราไม่ได้ใช้งานเนี่ยคือบางทีพวกเรียกว่า bloatware นะเราสามารถที่จะ uninstall มันได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมชอบมากสมมุติว่าไอ้แอปพลิเคชันอันไหนที่เราไม่ชอบเนี่ยสมมุติว่าอย่างไอ้อันนี้ก็ได้พอเราไม่ชอบใช่ไหมเราก็แค่ uninstall นะครับ มันก็ไปละเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างชอบในตัว ROM vivo มากเพราะตอนแรกนะต้องยอมรับก่อนว่า รุ่นแรกที่ผมเคยใช้นี่ก็คือเจ้าตัว vivo ถ้าทุกคนยังจำได้นะครับ V9 นะครับตัวนั้นเนี่ยใช้มาดีมากๆเลย แล้วก็ต่อมาเนี่ยกระโดดมาเป็นvivo V20 นะครับตัวนั้นเนี่ยกล้องหน้าเขาเทพจริงๆนะครับอันนี้ต้องยอมรับ แต่ว่าก็มาตายตอนจบเพราะว่า Funtouch เนี่ยใช้แล้ว มาทำให้ผม แหยง vivo ไปเลยนะ อันนี้ตอนนั้นนะตอนนั้นแต่ว่าตอนนี้ก็ ถือว่าเขาพัฒนาขึ้นมามากเลยนะครับ แต่พอมาเห็นมาเจอรอมจีนเนี่ย ผมบอกเลยว่ายังไงเนี่ยผมก็ยังเทใจให้เจ้าตัว vivo รอมจีนเหมือนกัน เพราะว่าตอนแรกเนี่ยรอมจีนเดียวที่ผมคิดว่าผมมั่นใจที่จะใช้เนี่ยก็คือ ในตัวของ Oppo นะครับตัวนั้น Color OS เนี่ย การจัดการทุกอย่างของเขาเนี่ยรู้สึกเลยนะว่าใช้งานแล้วมันเข้ามือสำหรับมือถือรอมจีนนะครับ แต่พอมาเจอเจ้าตัว vivo Origin พอยอมเปิดใจกับเจ้าตัว vivo Origin OS ตัวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยผมบอกเลยว่า ผมแอบเทใจไปให้ทาง vivo แล้ว แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ คือมันก็อยู่ที่ว่าเดี๋ยวผมขอใช้งานระยะยาวๆ อีกสักระยะหนึ่งดูซิว่าเจอปัญหาอะไรหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยนะ ทุกคนที่กลัวว่าเฮ้ยพี่เสริญเดี๋ยวอัปเดตOrigin OS ล่าสุดมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหาหรือเปล่า เดี๋ยวมันจะไอการแจ้งเตือนที่มันแจ้งดีๆเนี่ยมันจะอาจจะหยุดการแจ้งเตือนหรือเปล่า ผมบอกเลยนะครับอัปเดตนะอัปเดตไปเถอะเพราะว่าตอนนี้นี่ขณะผมอยู่ที่เวอร์ชันอัปเดตล่าสุดเนี่ยการแจ้งเตือนยังไม่มีปัญหาเลยสรรเสริญนักข่าวมือถือ